สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านขอประทานอภัยที่วันนี้มาช้าถามไปไหนมาไปตัดผมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่เรียบร้อยกันเลยทีเดียวครับท่านทีนี้ลังนกบนคบไม้นั้นก็ได้ออกจากหัวผมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มาติดตามกันต่อเลยวันนี้โดยมีหลายต่อหลายเรื่องครับท่านไม่ทราบว่าจะมีคนมาดูเยอะหรือเปล่านะเนี่ยมาช้าไปหน่อยขออภัยด้วยโดยตอนนี้ครับท่านหลังจากที่มีการเปิดตัวประยุทธ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็เหมือนกับว่ากระแสที่จะปังนั้นแทบจะหาไม่เจอนะเนี่ยหลายๆคนหลายๆภาคส่วนเลยก็บอกว่าไอ้นี่มันปังแบบไหนมันแป๊กต่างๆไอ้มันแป๊กต่างหากนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าก็ส่งผลให้ตอนนี้เว้ยเฮ้ยโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมอดีตเคยตามทักษิณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็อดีตเคยตามยิ่งลักษณ์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแทบจะโอ้โห แหลงไม่ออกครับท่านประมาณเหมือนกับว่าที่มันเดินตามประยุทธ์ตอนนี้เลยนะเนี่ยแล้วก็ได้ไปทำการสาบานว่าจะเลิกเล่นการเมืองอะไรแล้วลบชื่อเสกสกลออกไปซะแล้วเป็นอย่างไรก็ไปถอนสาบานนะครับท่านผู้ชมย่าโมคงจะงงเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่นั้นเฮ้ยผมไม่อยากก้าวล่วงเรื่องนั้นครับท่านเพราะว่า แรมโบ้อีสานนี้มันหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมโดยโบ้เว้ยเฮ้ยได้ทำการโวชนเพื่อไทยแล้วครับท่านบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่มีกระแสหรอกกระแสตกไปแล้วนะเนี่ยในพื้นที่ภาคอีสานโดยตัวมันเองยังเข้าสภาไม่ได้นะครับแล้วก็ได้โวบอกว่าเนี่ยจะนำพรรคหาเสียงให้ได้100ที่นั่งเฮ้ยไอ้100ที่นั่งของมึงเนี่ยใช่เก้าอี้หรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเกิดสนใจเนี่ยสั่งมาได้นะเดี๋ยวจะส่งไปให้ถามเก้าอี้นี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบโบอีสานต้องเก้าอี้ระดับนี้พอนะท่านผู้ชมมันถึงจะคู่ควรโดยคุณค่าที่คุณคู่ควรครับท่านแต่อันนี้โบอีสานเว้ยเฮ้ยอดีตกตัญญูทักษิณฟันธงในพรรครวมนี่ไม่ใช่โอ้ยขออภัยรวมไทยสร้างหนี้สร้างชาติอะไรเนี่ยกว่าสสทะลุ100ที่นั่งลั่นนำทัพบุกอีสานนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าจะต้องได้สสประมาณโอ้ยชูเลขผิดประมาณ40ที่นั่งอะไรประมาณนี้เฮ้ยป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาถามเลยตอนแรกเราก็ดีใจเอ๊ะมันจะมาซื้อปลาเกล็ดขาวอบกรอบหรือเปล่าเพื่อเสริมสร้างเซลล์สมองให้มากกว่า 84,000 เซลล์นั้นสรุปไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยโบอีสานเนี่ยตัวมันเองเข้าสภาไม่ได้เลยแล้วก็ยังมีหน้ามาบอกให้ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นสำนึกในตัวไอ้โบ้ด้วยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าให้สำนึกไว้ด้วยว่าใครเป็นคนทำให้ได้เป็นสสสมัยแรกอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยออกมาท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอวันนี้ครับท่านโดยโบอีสานเว้ยเฮ้ยนักสาบานมืออาชีพหรือเปล่าไม่ได้มีเขียนบอกแบบนี้ฟันธงไม่รู้ธงไหนเหมือนกันเลือกตั้งใหญ่รวมไทยรวมชาติอะไรนี้กว่าสสทะลุ100ที่นั่งพร้อมนำทัพภาคอีสานมั่นใจเพื่อไทยไม่แลนสไลด์เพราะกระแสอุ๊งอิ๊งไม่พุ่งแล้วเตือนหยุดแบ่งสีเสื้อเพราะบ้านเมืองขัดแย้งกันมากเกินพอแล้วอันนี้ก็ต้องไปปรึกษาไอ้เทือกอีกทีนะก็เรื่องผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยแต่ว่ามันจะเอาหน้าที่ไหนวะเนี่ยถามเอาหน้าไปไว้ไหนถ้าเกิดสมมติหลังเลือกตั้งนี้ไอเราก็จะต้องเตรียมนะก็เรื่องผู้ชมถามเตรียมอะไรจ้าเตรียมปี๊บเอ้ยเตรียมปี๊บครับท่านแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกปารีณานะเนี่ยปักปักปักเฮ้ยเอออกมาหน่อยเจอพ่อทวีอุ้ยตกใจถามมาทำอะไร มาขอซื้อขี้ไก่ถามเอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้ใช่ไหมบอกไม่ใช่จะเอาใส่ในปี๊บนี่แหละแล้วก็ไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมส่งมอบให้โบอีสานคุณค่าที่คุณคู่ควรกันเลยทีเดียวโดยมั่นใจว่าจะกวาดสสได้มากกว่าเพื่อไทยได้มากกว่าภูมิใจไทยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำผือดีส่วนสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นอย่างไรบ้างจ้าลุยเชียงใหม่หวังนำรวมอะไรวะไทยรักไทยไทยสร้างไทยอะไรเนี่ยคว้าชัย17จังหวัดภาคเหนือกันเลยทีเดียวชูนโยบาย3สร้างก็ยังไม่รู้ครับท่านว่าสร้างอะไรเพิ่มพลังให้คนตัวเล็กแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่างๆนานาก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์กับพรรคเพื่อไทยนี้อะไรจะปังอะไรจะแป๊กครับท่านเหตุเรื่องอะไรจ๊ะก็เพราะว่าเขาออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแตกกันไปแล้วอะไรทำนองนี้นะเนี่ยก็ยังไม่วายเว้ยเฮ้ยโดนแซะกันแนะไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมมีพรรคบางพรรคนะเนี่ยพยายามจะโยงถามโยงอะไรโยงว่าเป็นพี่พรรคน้องพรรคพี่อะไรกันประมาณนี้เพื่อไทยก็บอกว่าไม่มีครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ ทำเนียบวันเด็กนะครับท่านผู้ชมโดยเซอร์ไพรส์เฮ้ยไม่ใช่โอ้ยขออภัยเซอร์ไพรส์ครับท่านโดยตัวอารมณ์ดีจูงเด็กๆชมไดโนเสาร์จำลองเฮ้ยทำไมต้องไดโนเสาร์จำลองไดโนเสาร์จริงๆมีอีกไหมเนี่ยเดินกันอยู่เอ้ยไม่ใช่อ๋อไม่มีชมไดโนเสาร์จำลองแต่เด็กกลัวเดินหนีไม่รู้ว่ากลัวไดโนเสาร์หรือว่ากลัวประยุทธ์ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมไม่มีสาระอะไรเลยครับท่านเรื่องนี้ Let it be ข้ามผ่านมันไปก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านด้านไอ้พรรคไอ้โบ้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติอะไรเนี่ยปล่อยคลิปโอ้ยโอ้โหเจอปล่อยคลิปแล้วครับท่านโดยเพลงวันเด็กชวนเลือกลุงตู่ไม่ใช่ว่าชวนหลีกภัยไปเลือกตู่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเชิญชวนให้มาเลือกตู่เนี่ยแก้ความเดือดร้อนโอ้ยกูเดือดร้อนนานแล้วนะผมเอ้ยไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีครับถ้าใช่ใช่ใช่มันกูเดือดร้อนเพราะมันนี่แหละนะครับท่านผู้ชมมันยึดอำนาจเข้ามาลัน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 ลาไอ้พรรครวมไทยรวมเถิดอะไรนี่แพร่คลิปเพลงวันเด็กโอ้ยอัปมงคลนะไม่ใช่ชวนเลือกประยุทธ์แก้ปัญหาความเดือดร้อนอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมโวหารสำเนียงของเด็กนั้นทำไมมันช่างแปลกประหลาดจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์เหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสำหรับไอ้การ์ดอวยพรสคส บอกว่าเนี่ย หนูเป็น FC ลุงตู่แล้วก็ลุงตู่ต้องระวังตัวอะไรด้วยนะเอ๊ะอันนี้ก็แปลกนะครับท่านผู้ชมวลีนี้ไม่รู้ว่ามาจากนักวิชาการตลาด 60-70 ปีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่านอันนี้คือลูกหยีนะครับไม่ต้องสรรหาว่าจะเป็นอย่างอื่นใดหรือว่าที่ภาษาอีสานลืมอีกแล้วกูบักเค็งบักเค็งอะไรสักอย่างหนึ่ง อร่อยอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมโดยข้างในนี้ไม่มีเม็ดครับท่านแต่อันนี้มีเม็ดถามเม็ดอะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่มีเม็ดนี้มันจะกินได้ยากลำบากถามยังไงก็ไม่รู้ว่าจะเคี้ยวอะไรแล้วก็อันนี้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมความยาวประมาณนิ้วก้อยของผมได้ไม่รู้ว่านิ้วยาวไปหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุครับท่าน500 กรัม240 บาทแล้วก็250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางไม่มีนะครับเดี๋ยวสลิมลอดช่องมันมาสั่งเล่นแล้วก็จะเป็นเรื่องได้ส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมก็ตัวละ400 บาทพร้อมส่งนะครับอันนี้ลาย NV2 แล้ว NV1 ไปไหนทำไมเริ่มจาก2เลยเนี่ยเริ่มสาขา2เลยใช่ไหมบอกไม่ใช่ครับท่านอันนี้ก็คือ NV1 นะครับท่านผู้ชมก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านอย่างสูงกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อเลยโดยตอนนี้แผนการจะอยู่ต่อของประยุทธ์นั้นดีมีมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่เจียมตัวเอาซะเลยหรือไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ตู่ล้มกระดานวาระ8ปีนะครับท่านผู้ชมถูกด่าเละไม่หยุดยั้งพวกเดียวกันยังลุกฮือไล่ครับท่านโดยพลังประชารัฐก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าไอ้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อไม่จำกัด8ปีนี้ไม่เอานะเนี่ยเหตุอะไรทำเพื่อคนคนเดียวนะครับท่านผู้ชมบวกกับจดหมายน้อยของประวิตรวงษ์สุวรรณที่ออกมาเมื่อวานนี้นั้นเป็นไปที่เรียบร้อยแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าประยุทธ์มันฉลาดพอที่จะเข้าใจหรือเปล่าว่าโดนลอยแพอะไรทำนองนี้โดยถ้าเกิดสมมติมีอยู่2ตัวเลือกให้เลือกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเลือกเลยทั้งประยุทธ์ประวิตรแล้วถ้าเกิดสมมติจำเป็นจริงๆล่ะโอ้โหใครก็ได้เว้ยตอนนี้ไม่ใช่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเอาคชโยธีก็ได้จะได้มีสัมพันธ์ทำไมติดใช่เอาคชโยธีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันตามจริง2คนนี้นั้นประวิตรดีกว่าอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าบริหารน่าจะดีกว่าประยุทธ์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมหาบุคคล ที่จะหา บริหารเก่งกว่าประยุทธ์นี้น้อยมากเฮ้ยแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยเขาเข้ากันได้ดีเลยถามใครก็ไอโบอีสานนี่แหละครับท่านบอกนะเนี่ยจะได้สสเยอะขนาดนั้นเยอะขนาดนี้โอ้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าตัวมันเองนั้นจะได้เข้าสภาหรือเปล่าเหตุครั้งที่แล้วลงเลือกตั้งยังไม่มีคนเลือกเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่ามันส่องกระจกบ้านไหนส่วนตอนนี้หลังจากประวิตรไม่ไว้หน้าประยุทธ์แล้วนะครับท่านผู้ชมโชว์พาวใครเหนือแกนนำรัฐบาลตัวจริงก็ได้มีจดหมายน้อยออกมานี้ประยุทธ์รู้ตอนนี้นั้นคงอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเนี่ยแล้วก็ได้มีหลายภาคส่วนเลยบอกว่าไม่ถึงหรอก25เสียงอะไรประมาณนี้โอ้แต่ว่าสส พรรคก้าวไกลคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ทำเรื่องพรบสุราก้าวหน้าอะไรประมาณนี้เท่าพิภพบอกว่าจะได้5เสียงจะถึงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เราก็บอกถึงสิ6เสียงถูกไหมวะอ๋อยังไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสถานการณ์วันนี้แปลกประหลาดไม่หยุดยั้งโดยตำรวจจับเด็กไม่อวยตู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยทหารรวบเด็กถือป้ายทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชมทหารเดี๋ยวนี้จับได้แม้กระทั่งป้ายอะไรว่าทรงอย่างแบดอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันโตมาแบบไหนครับท่านก็ let it be ช่างกันมันไปก่อนก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องของเทพโพงามก็โดนปั่นยังไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ search YouTube แล้วก็ search ภายในวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้นี้เฮ้ยป๋าเทพขายไร่ทิ้งไร่หนีไปอยู่ลาวอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้มันเป็นข่าวเก่าเมื่อปี57ครับท่านเอามาแถลงเรียนไขเบื้องต้นให้ประชาชนทั้งหลายได้รับทราบกัน ก็ต้องขอขอบคุณด้วยถามขอขอบคุณเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันตอนนี้ขอบคุณไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขั้นเวลาเพื่อที่จะมาต่อกันที่ข่าวนี้โดยหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนี้ประยุทธ์มันก็ยังคงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในความบ้งอะไรประมาณนี้นี่ป้าผัวลุงเขาบอกมานะผมจะเดินไปห้ามเขาก็เหนื่อยแล้วมันเป็นอย่างไรตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากไอ้โบ้เสกสกลนะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊งอ่ะไม่มีกระแสแล้วเนี่ยคนจะเลือกรวมไทยรวมชาติอะไรมากกว่าแน่นอนเป็น100ที่นั่งกันเลยทีเดียวเพื่อไทยก็เคาะชื่ออุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมบิ๊กแสนสิริครับท่านแคนดิเดตนายกส่วนชลน่านชัยเกษมนิติสิรินี้ลุ้นเข้าวินชื่อสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นชื่อใครโดยรอบที่แล้วนี่ก็มีชื่อของชัชชาติสิทธิพันธ์มีชื่อของสุดารัตน์เกยุราพันธ์แล้วก็มีชื่อของชัยเกษมนิติสิริด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วโบอีสานอ่ะอ๋อไม่ใช่โบอีสานมันไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมต่อให้ลงในนามพรรคไหนนั้นก็ได้แต่ได้ที่ว่านี้ได้ไปอยู่แบบหมอวรงค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมพวกหมอวรงค์นั้นเขาบอกว่าเหนือกว่าทั้งเพื่อไทยเหนือกว่าใครเลยทีเดียวพลังประชารัฐก็สู้ไม่ได้เหตุเพราะว่าตัวเองนั้นมีหญ้าประชาชนถามเอามากินเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยหญ้าของมันนี้เป็นหญ้าเนเปียครับท่านมันจะเอาไปกระตุ้นพลังงานอะไรของมันนี้บอกเลือกไทยภักดีพรุ่งนี้รวยแล้วพอวันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นพรุ่งนี้อีกนะครับท่านผู้ชมผมว่าไม่รู้ว่าจะรวยอย่างไรเอาเป็นว่าช่วงนี้ยังไม่รวยก่อนดีกว่าอยากจนครับท่านจนถามทำไมโอ้บอกก็ถ้าเกิดได้แบบนี้มานี่กูไม่เอานะครับท่านผู้ชมก็เล่นบีช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่นายเสรีวงษ์มณฑานั้นได้ออกมาโพสต์ถึงใครคนใดคนหนึ่งจนโดนทัวร์ลงยับอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเข็ดกันหรือยังสำหรับคนที่เลือกคิงคองแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคำที่ออกมาจากปากของนายเสรีวงษ์มณฑาเอ้ยไม่ใช่โอ้ยขออภัยวงษ์มณฑาแล้วก็แนะนำสลิมต่างๆนานานะวิธีการเลือกอย่างนั้นเลือกอย่างนี้เราต้องเลือกตามยุทธศาสตร์นะเหมือนตอนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะแพ้ครับท่านโดยวลี300,000 เสียงมีคุณภาพของนายเสรีนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่านมันวัดกันได้เลยนะเนี่ยระหว่างชัชชาติกับประยุทธ์โดยคนหนึ่งนั้นรักสามัคคีรู้รักสามัคคีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่มีความขวัญอยู่ คำขวัญหนึ่งที่ผมจำได้แต่ว่าตอนนี้ลืมไปแล้วเนี่ยอะไรว่าสามัคคีคือพลังกะละมังคือโคมจำไว้นะโยมโคมคือกะละมังมันไม่ใช่ว่ะแต่มันมีอะไรสามัคคีคือพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนี้รู้สึกว่าจะประมาณปี 16 หรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแล้วแต่รู้สึกว่าคำขวัญวันเด็กปี 16 นี้รู้สึกว่าจะไอ้นั้นที่สุดนะครับท่านผู้ชมติดหูประชาชนทั้งหลายที่สุด ก็ได้ทำการมาเจอชัชชาตินะครับท่านผู้ชมเมื่อเด็กบอกว่าโตขึ้นไปอยากจะเป็นพระทำนักข่าวฮาครืนแล้วดูสิ่งที่ชัชชาติพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนครับท่านชัดเจนว่ามีความเป็นผู้นำสูงนะครับท่านผู้ชมโดยชัชชาติบอกว่าเฮ้ยพูดแบบนี้เนี่ยน่าคิดนะเนี่ยแล้วก็ชี้การศึกษา ต้องลดความเหลื่อมล้ำอะไรประมาณนี้บอกว่ายุคนี้เป็นอะไรก็ต้องฟังเด็กๆเพราะเด็กคืออนาคตในวันหน้าแล้วก็บอกให้นักข่าวอย่าหัวเราะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมชัชชาติเห็นก็ตกใจนะเนี่ยเด็กบอกอยากเป็นพระชัชชาติก็บอกไม่เป็นไรเป็นพระไม่ใช่เรื่องน่าขำนะเป็นเรื่องที่ดีอนุโมทนาด้วยนะลูกอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่ออกมาจากปากของชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งมีประชาชนเลือกอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวส่งผลให้ตอนนี้เสรีก็ดิ้นกันไม่หยุดยั้งครับท่านไม่รู้จะทำผือดีได้แต่แล่งมองเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วอันนั้นมันเป็นเพลงส่วนตอนนี้จุลินทร์เว้ยเฮ้ยได้ตั้งเมธีลาบานูนนะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องนั้นก็ดังอยู่แล้วแต่มาลงสนามการเมืองนี่มันจะไอ้นั้นหรือเปล่านะเนี่ยไม่อาจแน่ใจตั้งเป็นอะไรโอ้โหตั้งเป็นรองโฆษกประชาธิปัตย์นะครับโดยนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เว้ยเฮ้ยตั้งเมธีลาบานูนเนี่ยนั่งเป็นรองโฆษกประชาธิปัตย์ลุยเชียงใหม่มึงไปทำไมเขาไม่เอาไอ้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวอ๋อไม่มีจริงๆลุยเชียงใหม่เปิดตัวผู้สมัครสสเหนือครับท่านไม่รู้ว่าเหนือเมฆหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ความเป็นไปเป็นมานั้นก็ยังคงทำให้สลิ่มดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับไปพรรคนี้โดยชวนหลีกภัยนะเนี่ยก็ได้ออกมาในรายการทีวีช่องหนึ่งบอกเนี่ยตอนนั้น ทักษิณเป็นนายกอะไรประมาณนี้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกไม่มีเงินอะไรวะส่งงบไปซ่อมถนนนะครับท่านผู้ชมสงสัยรอบนี้เว้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายอาจจะต้องเลือกชวนหลีกภัยแล้วถามเรื่องทำไมเลือกไปสร้างถนนนะครับท่านผู้ชมจะดีหรือเปล่าวะเนี่ยตอนมันเป็นรัฐบาลนั้นก็บอกคนอื่นนะครับสไลจุลินนี้บอกว่าเป็นผีอีแพงสุดท้ายตอนมันเป็นเองนี่เป็นแพงมากเลยอีผีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เปิดรูปครับท่านเปิดรูปใครจ๊ะเปิดรูปวันเด็กนะเนี่ยโดยเปิ้ลหัทยาอะไรวะภรรยาของตัวสรัญยูวงศ์กระจ่างแกนนำพันธมิตรชื่อดังนะเนี่ยโชว์รูปในวัยเด็กรูปตัวเองช่วงวัยสดใสอะไรทำนองนี้ ก็ไม่รู้ว่ากูจะอ่านยังไงดีนะครับท่านผู้ชมโดยการละครั้งหนึ่งในวัยละอ่อนว่านอนสอนง่ายส่วนตัวไปนี้ก็ไม่ละอ่อนนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่ละอ่อนล่ะจ๊ะก็เพราะว่าแก่แล้วครับท่านก็ข้ามผ่านไปก่อนสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถามคนอื่นใช่ไหมบอกตัวผมเองนี่แหละตัวผมก็ได้ไปดูหน้าผมในตอนวันเด็กนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ในตอนเด็กๆนั้นเอ้ยเฮ้ยทำไมมันดูดีวะแล้วก็ป้าผลลุงก็วิ่งมาบอกดูดีนะใช่แต่ว่าไม่ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจถูกไหมเหรอ อ๋อไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยหมู่มวลดาราสลิ่มลอดช่องนี่หายไปไหนนะเนี่ยทั้งท็อปทั้งเมียเว้ยเฮ้ยประชาชนเรียกร้องนะเนี่ยเรียกร้องอะไรเรียกร้องให้กลับมาได้ไหมกลับมาอะไรวะเป็นพิธีกรนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนแบนไม่หยุดยั้งตอนนี้ม้าอรนภาก็หายกลับบ้านไปด้วยเลยหลังจากที่ไปพบพระพบแพทย์ที่เกาหลีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอเราก็หนักหน่วงใจเหมือนกันตอนนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านโบ้เสกสกลนั้นคุยโวไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยจะต้องได้สสประมาณแค่อีสานเนี่ย40ที่แต่ว่ารวมทั้งประเทศอะไรที่มันเขียนนี้ประมาณ100ที่นั่งโบอีสานจะเป็นคนนำทัพนะครับท่านผู้ชมแล้วทัพแห่งความพ่ายแพ้ไม่ใช่โอ้ยทัพแห่งความชนะแต่ว่าชนะที่ว่านั้นไม่รู้ว่าพรรคอื่นชนะหรือเปล่ากันก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม ติดตามว่ามันจะเหนือภูมิใจไทยจะเหนือเพื่อไทยได้อย่างไรนี่ผมก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเปิดตัวก็มีแต่สสถ้าเกิดจะเรียกเป็นเกรดนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นบอลนะครับท่านผู้ชมบอลระดับอบตนั้นก็เป็นตัวสำรองของตัวสำรองของตัวสำรองอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาที่อาจารย์สุขุมนวลสกุลกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยอาจารย์สุขุมก็ยกภูมิใจไทยเนี่ยมีดีปักธงกทมเหตุได้บีพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชมอดีตสลิมลอดช่องเป่านกหวีดกปปสไม่หยุดยั้งนั้นแถมโอกาสสูงเป็นรัฐมนตรีหลังทูตมาหลังทูตอเมริกามาเยือนโอ้ยกูไปอ่านเป็นทูตมาอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นพรรคเก่าการันตีและโอกาสสูงลิ่วเป็นรัฐบาลอ่านเกมหลังทูตอเมริกันมาเยือนอะไรประมาณนี้ก็เป็นว่าบีพุทธิพงศ์นี้หลายคนก็สงสัยนะครับว่าโดนตัดสิทธิ์การเลือกตั้งหรือไม่เหตุเพราะว่าอะไรว่าไปปิดการเลือกตั้งนี้แต่ที่โดนนั้นโดนนะครับท่านผู้ชมนางทยาทีพสุวรรณแล้วก็อะไรแล้วชื่อครูตันเนี่ย นามสกุลอะไรสักทีแล้วว่าทำไมมันลืมวะเนี่ยที่เด็กเคยไปใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลก่อนหน้าณัฐพลทีพสุวรรณทำไมกูต้องมาร้องเพลงก่อนไม่รู้นะเนี่ยอันนั้นโดนตัดสิทธิ์ไป2คนนะครับท่านผู้ชมเหตุน่าจะพามวลชนไปปิดเลือกตั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าบีพุทธิพงศ์นี้พยายามจะไปปิดหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเองนั้นได้ทำการเดินไป เลือกตั้งด้วยนะครับอันนี้เป็นข่าวลือหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดต่อนะเดี๋ยวมันดีไม่ หรือว่าจะไม่ดีนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมถ่วนทางด้านธนากรจึงรุ่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกูไปธนากรได้ไงวะเฮ้ยธนากรมึงอย่ามาเข้าสิงให้มากถามทำไมเนี่ยมันเวียนว่ายวกวนอยู่ในหัวกระบาลผมแต่อันนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนำว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลส่วนก้าวไกลนั้นอาจจะเป็นคนอื่นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พรรคนี้โดยหาเสียงพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมริมน่านน้ำชูแนวคิดกระจายอำนาจท้องถิ่นก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้นายวรงค์นั้นอกหักอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้เลือกตั้งชนะพิษณุโลกเขตหนึ่งถามทำไมเพราะหมออะไรว่าวรงค์มันแพ้คาบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองอีกทีว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจะมีสลิมมาออกกู้กอบกู้ชาติอีกหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจส่วนสุเทพนั้นลูกเลี้ยงบอกอย่าเพิ่งมานะครับท่านผู้ชมบอกไปก่อนไปไปไปถามไปทำไมอย่ามาเลยเดี๋ยวจะทำให้พรรคตกต่ำอะไรประมาณนี้ครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นมาช้าวันนี้ขออภัยเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม